สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า สามเกลอเจอดารา ตอนที่ สิบแปด ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ เวลาเช้ามากๆ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ เอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ในที่สุดก็ถึงวันฉายรอบคุณตาตีเมีย หรือว่ารอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์เรื่องสามเสือเหี้ยม คำพยากรณ์ของจำรูนหนวดจิ๋มแม่นยำราวกับว่าเขานั้นเป็นพิเภกกลับชาติมาเกิด ปรากฏว่าบัตรล่วงหน้ารอบปฐมทัศน์จำหน่ายได้เพียงหนึ่งร้อยฉบับ เป็นเงิน สองพัน บาทพอดี ทั้งๆที่คณะพรรคสี่สหายกับสี่นาง ต่างเอาบัตรไปเที่ยวเร่ขายเพื่อนฝูง หรือเสมียนพนักงานในบริษัท ในธนาคาร หรือโรงแรมของเขาด้วยการบังคับซื้อ แต่ส่วนมากต่างก็ปฏิเสธว่าไม่มีเงินซื้อบัตร ที่กัดฟันซื้อก็ด้วยความเกรงใจ เมื่อขายบัตรได้เพียงหนึ่งร้อยฉบับ ก็จำต้องแจกฟรี และเมื่อแจกบัตรฟรี ก็ต้องติดอากรมหรสพให้ด้วย อย่างไรก็ตาม การแจกบัตรฟรีจะช่วยกู้เกียรติของตนไว้ คณะสี่สหายจึงต้องแจกเพื่อให้มีคนดูรอบปฐมทัศน์มาแน่นโรง จะได้ถือโอกาสโฆษณาทางหนังสือพิมพ์ ทางวิทยุและทีวี วันนั้นตลอดวัน สี่สหายกับสี่นางและท่านผู้ใหญ่ทั้งสอง ตลอดจนจำรูนหนวดจิ๋มและเจ้าแห้ว ต่างเหน็ดเหนื่อยไปตามกันในการเตรียมงาน ทุกคนได้มาคลุกอยู่ที่โรงภาพยนตร์เฉลิมมิตรตั้งแต่เช้า บัตรรอบปฐมทัศน์ขายไม่ได้อีกเลยแม้แต่ใบเดียว อาเสี่ยกิมหงวน ผู้อำนวยการสร้างหงอยเหงาเป็นคนละคน เขากลุ้มใจมากที่หนังของเขาไม่มีใครสนใจและไม่มีคนดู แต่เมื่อแจกบัตรฟรี ปิดอากรมหรสพให้เรียบร้อย ส่งบัตรให้คนไหนก็ไม่มีใครรังเกียจที่จะรับไว้ และสัญญาว่าเป็นตายยังไงก็จะต้องมาดู อย่างไรก็ตามเมื่อใกล้จะพลบค่ำ ความขลุกขลักหลายอย่างหลายประการก็เกิดขึ้น ศิลปินหลายคนโทรศัพท์มาถึงกิมหงวน บอกงดอย่างกระทันหัน โดยเขาได้อ้างเหตุผลต่างๆกัน บางคนก็ว่าแม่ยายเจ็บท้องจะคลอดลูก บางคนก็บอกว่ากินหอยแครงเข้าไปเมื่อตอนกลางวัน ท้องเดินสามสี่โกรก ถึงกับนอนแบบอยู่ในห้อง บางคนก็ว่าถูกเรียกไปถ่ายหนังโดยด่วน ไม่ไปก็ไม่ได้ เพราะจะผิดสัญญาที่ทำไว้ บางคนก็ว่าผัวแอบไปมีเมียน้อย และพาเมียน้อยไปเที่ยวบางแสน หล่อนจำเป็นต้องติดตามไปฆ่าเมียน้อย และผัวของหล่อนเลยไม่สามารถจะมาร้องเพลงได้ รายการตามที่ได้ประกาศไว้ในหนังสือพิมพ์ล้มเหลวไปเกือบหมด เพราะนักดนตรีและศิลปินมีความจำเป็นมาร่วมแสดงไม่ได้ จำรูนหนวดจิ๋มผู้ช่วยของเสี่ยหงวน ถึงกับต้องกุมขมับ กินแอสไพรินทีละหลอด แก้ปวดศีรษะทุกครั้ง ที่ศิลปินหรือนักดนตรีที่โทรศัพท์มาบอกงด โดยได้อ้างความจำเป็นต่างๆ บางคนก็ใช้ให้เด็กถือจดหมายมา รอบปฐมทัศน์จะเริ่มต้นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที แฟนหนังไทยต่างก็ทยอยทยอยกันมาที่โรงภาพยนตร์เฉลิมมิตร นับตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป และได้ทยอยทยอยกันเข้าไปในโรงภาพยนตร์อันโอ่อ่าใหญ่โตและหรูหรากว่าโรงภาพยนตร์ชั้นหนึ่งทั้งหลาย คนดูหลั่งไหลมานี้ล้วนแต่ได้รับบัตรแจกฟรีจากคณะพรรคสี่สหาย ซึ่งได้ปิดอากรมหรสพให้เรียบร้อย ส่วนบัตรที่ทางโรงจำหน่ายล่วงหน้านั้น จำหน่ายได้เพียงหนึ่งร้อยฉบับไม่ขาดไม่เกิน คิดเป็นเงิน สองพัน บาทถ้วน ตามคำพยากรณ์ของโหรจำรูนหนวดจิ๋ม ซึ่งได้เล่าเรียนวิชาโหราศาสตร์ ตำราเดียวกับพิเภก โหรประจำพระองค์พระราม และตามเวลาที่กล่าวนี้ คณะพรรคสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึก ต่างนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน ภายในห้องสำนักงานชั้นบนของโรงภาพยนตร์ ซึ่งเป็นห้องที่กว้างขวาง และมีเครื่องปรับอากาศ อาเสี่ยกิมหงวน ท่านผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องสามเสือเหี้ยม มีหน้าตาหม่นหมองผิดปกติ เพราะเขาได้ตรากตรำทำงานมาก อดหลับอดนอนมาหลายคืนแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องยุ่งยากลำบากใจเกี่ยวกับปัญหาเฉพาะหน้าที่เขายังคงแก้ไม่ตกอีกหลายข้อ โดยเฉพาะการแสดงบนเวที ซึ่งศิลปินและนักดนตรียังไม่มีใครมาเลย เมื่อนาฬิกาเรือนใหญ่ที่ผนังตึกบอกเวลา สิบแปดนาฬิกา อาเสี่ยก็ร้องตะโกนขึ้นดังๆ เฮ้ย กลุ้มใจเว้ย นิกรหันมามองดูเสี่ยหงวนแล้วยิ้ม ถูกละ มันเป็นความสำเร็จที่แกควรจะดีใจนะ เพราะแกเป็นผู้อำนวยการสร้างหรือเจ้าของหนังเรื่องนี้ อาเสี่ยทำตาปริบๆ ฉันร้องตะโกนว่าฉันกลุ้มใจเว้ย ไม่ใช่ดีใจ อ๋อ นายจอมทะเลนพูดเสียงยานคาง จะกลุ้มใจหาตะวักตะบวยอะไรวะ สิ่งใดที่มันเกิดขึ้นมันก็อุบัติขึ้นแล้ว ทำใจให้สบายดีกว่า ยังไงรอบนี้ก็คนแน่นแน่ เพราะเราแจกตั๋วฟรีไปตั้งพันหนึ่งร้อยที่นั่ง แกลงไปดูสิ กันให้ช่างเขียนเขียนป้ายติดไว้ที่หน้าห้องตั๋วว่าที่นั่งเต็มขอบคุณเป็นการโฆษณาไปในตัว พรุ่งนี้รอบเที่ยงต้องเอาลิงมาขายตั๋ว ถ้าให้เมียเมียของพวกเราขายคงขายไม่ทัน สามเสือเหี้ยมของแกนี่แหละจะเคี่ยนแหกค่ายมฤตยูที่เฉลิมเขตยับเยินไปเลย กันกะว่าคงได้เงินไม่ต่ำกว่าสิบล้าน เจ้าคุณปัจจนึกหัวเราะกาก <laughs> ได้สักแสนเดียวก็วิเศษแล้ว มีอย่างที่ไหนวะ รอบปฐมทัศน์ขายบัตรได้เพียงหนึ่งร้อยใบ หนังไทยชั้นเลวขนาดลงทุนไม่ถึงแสนเปิดรอบปฐมทัศน์ยังได้เงินเป็นหมื่น ศาสตราจารย์ดิเรกเห็นพ้องด้วย ออไร เท่าที่คนเขาไม่สนใจก็เพราะหนังของเราไม่มีดาราแสดงและเนื้อเรื่องก็ไม่ไหว เขาพูดยิ้มยิ้มและพยักหน้าให้เสียงวน อยู่อย่าเสียใจไอ้งวน ความผิดพลาดย่อมเป็นบทเรียนหรือเป็นครูของเรา อย่างน้อยที่สุดแกก็พอจะรู้ว่า คนมีเงินไม่ใช่ว่าจะมีความสามารถทำอะไรได้ทุกอย่าง แกยังมีโอกาสที่จะทำหนังใหม่ ลองไปหาซื้อเรื่องจากนักเขียนที่มีชื่อเสียงแล้วก็จ้างดาราชั้นนำมาแสดง เพียงเท่านี้แกก็จะเป็นบุคคลสำคัญในวงการหนังไทยคนหนึ่ง การสนทนาสิ้นสุดลงชั่วขณะ เมื่อจำรูนหนวดจิ๋มที่ปรึกษาของบริษัทเฉลิมมิตรภาพยนตร์ได้ผลักประตูห้องทำงานพาตัวเดินเข้ามาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส จอมตลกอาวุโสแต่งสากลชุดสีน้ำทะเลใหม่เอี่ยม เขาผูกโบหูกระต่ายเรียบร้อย ถึงแม้วัยของเขาเกือบจะเข้าวัยดึกแล้ว จำรูนก็ยังหนุ่มกว่าวัยของเขามาก เป็นศิลปินที่รุ่งโรจน์ทุกยุคทุกสมัย ไม่เคยเป็นพิษเป็นภัยหรือเป็นศัตรูกับใคร มติของจำรูนก็คือเขาเป็นคนของประชาชน ด้วยเหตุนี้เองชื่อเสียงของเขาจึงทั้งดังและทั้งโด่งอยู่เสมอ ว่าไงคุณจำรูน เสียงหวนโจมตีที่ปรึกษาของเขาทันที จนป่านี้แล้วพวกนักดนตรีและศิลปินยังไม่มาสักคน เรื่องนี้คุณจะต้องรับผิดชอบนะจะบอกให้ เพราะว่าคุณได้รับมอบหมายไปจากผมแล้วเกี่ยวกับเรื่องรายการบนเวทีรอบปฐมทัศน์นี้ จำรูนทรุดตัวนั่งบนเก้าอี้ตรงข้ามกับเสียงหวนที่โต๊ะทำงานอันสวยงามตัวนั้น นายแห้วไม่ได้ขึ้นมาบอกอาเสียหรอกเลยครับว่า พวกศิลปินเขามากันพร้อมแล้ว ที่ขาดไปบ้างนั้นเขามีความจำเป็นมาไม่ได้ แต่ผมก็พอจะหาทางแก้ไขให้เรียบร้อย เสี่ยหงวนลืมตาโพลงสีหน้าสดชื่นแจ่มใสขึ้นทันที งานเหรอ ไอ้แห้วไม่ได้มาบอกผมเลย ผมและพวกเรากำลังปรับทุกข์กันอยู่เดี๋ยวนี้ ถ้าหากศิลปินและนักดนตรีนักร้องเขาไม่มาเราจะทำยังไง คนดูคงพังโรงหนังแน่ๆหากว่าเราต้มเขา จำรูนยิ้มละไม ใจเย็นๆเถอะครับอาเซีย มือชั้นผมนั้นจัดทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย คืนนี้โรงหนังเฉลิมมิตรของเราจะเป็นที่รวมของศิลปินและนักดนตรีนักร้องทุกรุ่นทุกวัย นี่ละครย่อยคณะล้อตอกมาแล้ว คณะสาหัสก็มาพร้อมหน้า ส่วนนักดนตรีรวมสิบวงก็กำลังพักผ่อนอยู่หลังโรงหนัง ยังขาดอีกวงเดียวคือสุนทราภรณ์ เจ้าแห้วได้ผลักบังตาประตูเข้ามาในห้องทำงานของคณะพักสี่สหาย เดินยิ้มกริ่มเข้ามาในห้อง เขาแต่งสากลชุดสีเทาท่าทางราวกับผู้จัดการโรงภาพยนตร์นี้ เจ้าแห้วเดินเข้ามาหยุดยืนหน้าโต๊ะกิมหงวนแล้วรายงานให้ทราบ สุนทราภรณ์เขาต้องการที่จะขอเข้ามาพบอาเซียกับพวกคุณคุณขอรับ กิมหงวนยิ้มแป้นพยักหน้ารับทราบแล้วหันมาทางจอมตลกเอก พวกเรารู้จักคุ้นเคยกับสุนทราภรณ์มานานแล้ว คุณออกไปเชิญเขาเข้ามาพบกับพวกเราหน่อยสิ จำรูนรับคำสั่งแล้วลุกขึ้นพาตัวเดินออกไปจากห้อง ทันใดนั้นเองเสียงแตรวงวงใหญ่ซึ่งบรรเลงอยู่ในกระโจมหน้าโรงภาพยนตร์ก็ดังกระหึ่มขึ้น แต่ว่าเพลงที่บรรเลงนั้นมันทำให้สี่สหายและเจ้าคุณปัจจนึกทำหน้าเหยเกไปตามกัน เพราะมันเป็นเพลงแห่ศพหรือเพลงสโลมาร์ช อาเซียได้จ้องมองดูหน้าของเจ้าแห้วซึ่งกำลังยืนอยู่หน้าโต๊ะทำงานของเขาอย่างเดือดดาล แล้วท่านผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องสามเสือเหี้ยมก็ร้องตะโกนลั่นห้อง ไอ้แห้ว นี่แกไปจ้างแตรวงไหนมาบรรเลงที่หน้าโรงวะ เจ้าแห้วฝืนยิ้มน่าสงสาร วงคุณสุรพลโทนวนิกยังไงล่ะขอรับ เสียงหวนกลืนน้ำลายเอือก เร็วแกวิ่งลงไปข้างล่างบอกคุณสุรพลให้สั่งพวกแตรวงให้หยุดบรรเลงเพลงได้ และให้เขาขึ้นมาหาฉันเดี๋ยวนี้ ฉันปวดกระบาลจนบอกไม่ถูกแล้วรู้ไหม รับประทานคงจะมีการเข้าใจผิดอะไรบางอย่างเป็นแน่ขอรับ คุณสุรพลถึงสั่งให้ลูกน้องบรรเลงเพลงแห่ศพ เสียงวนขบกรามกรอด ไปมึงไปตามคุณสุรพลขึ้นมาบนนี้เร็ว น่ากลัวว่ากูคงฆ่าตัวตายในคืนวันนี้แน่นอน เจ้าแห้วยิ้มแห้งๆรับประทานอย่าเพิ่งคิดสั้นเลยขอรับ อาเสียคือร่มโพร่มไทรของผม อาเสียตายผมก็แย่ รับประทานงานทุกอย่างก็ต้องขลุกขลักมีอุปสรรคทั้งนั้นละขอรับ เมื่อเช้าหนังสือพิมพ์ก็ลงข่าวว่า ผู้อำนวยการสร้างหนังคนหนึ่งใช้มีดโกนเชือดคอตาย แต่ว่าภรรยารีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจและมอบลูกกระเดือกของสามีให้หมอ หมอก็เลยช่วยเย็บติดไว้ตามเดิม ขณะนี้อาการยังสาหัสมากถึงกับห้ามเยี่ยมห้ามประกัน พอพูดจบ เจ้าแห้วก็ได้พาตัวออกไปจากห้องทำงานของเจ้าของโรงหนังเฉลิมมิตรก็คือคณะพักสี่สหายของเรานั่นเอง ในเวลาไล่ๆกัน จำรูนหนวดจิ๋มก็พาสุภาพบุรุษลูกจีนในวัยกลางคนคนหนึ่งเข้ามาในห้องทำงานอันหรูหรา สุภาพบุรุษลูกจีนรูปร่างผอมสูงผู้นี้แต่งชุดราตรีและผูกโบหูกระต่ายเรียบร้อย จำรูนก็ได้อธิบายให้คณะพักสี่สหายและเจ้าคุณปัจจนึกทราบ นี่ยังไงล่ะครับสุนทราภรณ์เพื่อนรักของผม อาเสี่ยกิมหงวนกลืนน้ำลายเอือก แต่แล้วเขาก็รีบรับไหว้สุภาพบุรุษลูกจีนซึ่งจำรูนบอกว่าเป็นสุนทราภรณ์ เชิญนั่งเชิญนั่งครับ นั่งสิคุณจำรูน จอมตลกกับสุนทราภรณ์ต่างทรุดตัวนั่งบนเก้าอี้ว่างคนละตัวหน้าโต๊ะทำงานของผู้อำนวยการ ในเวลาเดียวกันนี้เอง พลนิกรกับดรดิเรกและเจ้าคุณปัจจนึกต่างก็พากันหัวเราะหึ่ๆด้วยความขบขัน ที่จำรูนประกาศว่า สุภาพบุรุษผู้นี้คือสุนทราภรณ์ กิมหงวนดึงลิ้นชักโต๊ะหยิบแอสไพรินออกมาหนึ่งหลอด เปิดฝาหลอดออกเทใส่ฝ่ามือของเขาประมาณสิบเมตร ยกขึ้นใส่ปากเคี้ยวกร่วมกร่วม อาเสี่ยพยายามทำใจให้เยือกเย็นที่สุดแต่เสียงแตรวงในกระโจมหน้าโรงภาพยนตร์ซึ่งกำลังบรรเลงเพลงสโลมาร์ชมันทำให้กิมหงวนปวดร้าวรันทดใจและแค้นใจเหลือที่จะกล่าว ในที่สุดผู้อำนวยการหรือนายห้างก็ฝืนยิ้มให้จำรูนและพูดกับตลกเอกด้วยเสียงปกติ เอ่อ ขอโทษนะคุณจำรูน สติสัมปชัญญะของคุณน่ะยังดีอยู่หรือ อ้าว ตลกเอกร้องอุทานเสียงลั่น อาเสี่ยเข้าใจผมยังไง ผมสบายดีนะครับ ท้องไส้ก็เป็นปกติ กิมหงวนฝืนหัวเราะ <laughs> ก็แล้วสุภาพบุรุษเพื่อนคุณคนนี้ใช่สุนทราภรณ์แน่เหรอครับ อ๋อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อุโธ ผมเข้าใจแล้ว อาเสี่ยนึกว่าผมไปพาใครมาแล้วหลอกอาเสี่ยว่าเป็นสุนทราภรณ์ นี่แหละครับสุนทราภรณ์แง่แง่ คบกับผมมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ก่อนเขาชื่อสุนแซ่โอ แต่ว่าตอนหลังเขาเปลี่ยนชื่อเป็นไทยว่าสุนทราภรณ์แล้วใช้นามสกุลว่าโอตระกูล พลนิกร ดรดิเรก และเจ้าคุณปัจจนึก กลั้นหัวเราะแทบแย่ ส่วนเสียงหวนนั้นทำท่าเหมือนกับว่าศีรษะของเขานั้นจะระเบิดออกมาเป็นเสี่ยงๆ เขาได้เปลี่ยนสายตามาที่สุภาพบุรุษลูกจีนวัยเดียวกับเขาแล้วถามว่า ขอโทษนะครับ คุณมีอาชีพเป็นนักดนตรีเหรอครับ ครับ ผมเป็นนักดนตรีหากินในทางดนตรีมาในราวยี่สิบกว่าปีแล้ว เมื่อก่อนผมประจำอยู่โรงงิ้วแถวเยาวราชครับ ตอนหลังงิ้วเขาเลิกแสดง ผมก็นำคณะของผมไปบรรเลงตามภัตตาคารใหญ่ๆของพวกจีน เสี่ยงหวนกลืนน้ำลายติดๆกัน สามสี่ ครั้ง คุณเล่นดนตรีจีน ครับ ผมถนัดทางนี้ โดยเฉพาะผมเป็นคนตีล่อโก้ครับ วันนี้ผมก็ได้นำนักดนตรีมือเยี่ยมๆของผมมาเปิดรอบปฐมทัศน์หนังของอาเซียรวมสิบสองคนด้วยกัน คนสีซออีของผมยอดจริงๆครับ ผมเอาปี่ตู่ตีตู้มาด้วย คนตีขิมก็คือภรรยาของผมเอง คุณจำรูนเข้าไปติดต่อตกลงจ้างวงดนตรีของผมมาแสดงสลับบนเวที และมีการประชันกับวงดนตรีสากลด้วย อย่างเงี้ยสนุกดีครับ อาเซียขบกรามกร่วมกร่วม แล้วเขาก็หันมาทำตาเขียวกับจำรูน แต่แล้วก็ปลอบใจตัวเองให้เยือกเย็น ที่ผมให้คุณไปตกลงติดต่อวงดนตรีสุนทราภรณ์น่ะ ผมหมายถึงคุณเอื้อสุนทรสนาน ไม่ใช่คุณสุนทราภรณ์คนนี้ จำรูนขมวดคิ้วย่น แล้วกัน อาเสียไม่ได้สั่งผมอย่างนี้นี่ครับ สั่งว่าให้ผมติดต่อกับวงดนตรีวายุบุตร ให้ติดต่อกับครูแก้ว ต๊อกบูม และสุนทราภรณ์ อาเสียไม่ได้บอกผมว่า คุณเอื้อสุนทรสนานนี่ครับ ผมคิดว่าอาเสียเป็นลูกจีน ก็คงต้องการดนตรีจีนของนายสุนทราภรณ์เพื่อนของผมคนนี้ ผู้อำนวยการสร้างฝืนยิ้มอย่างยากเย็น แล้วดนตรีจีนของคุณสุนทราภรณ์วงนี้น่ะเขาจะมาประชันกับลิงที่ไหนกัน เพราะว่าเราได้จ้างมาแต่ดนตรีสากลเท่านั้น จำรูนทำหน้าครึ่งยิ้มครึ่งแหย่ แต่ว่าเพื่อนผมมีทีเด็ดนะครับ นักร้องของเขาแต่ละคนออกมาร้องเพลงเหมือนกับตัวล่อนจ้อน หนุ่งลมห่มฟ้า มีผ้าปิดนิดๆหน่อยๆตรงเขตหวงห้ามเท่านั้น ทุกคนร้องเพลงจีนเดิมได้เพราะมาก เสียงเหมือนนกการะเวก แล้วก็ล้วนแต่กำลังแตกเนื้อสาวทั้งนั้น ผมนั้นกล้ารับรองว่า ดนตรีจีนของนายสุนทราภรณ์เพื่อนผม จะทำให้คนดูชอบอกชอบใจไปตามกัน คนแก่ก็จะลุกขึ้นเป่าปาก ตบมือกระทืบเท้า กลายเป็นคนหนุ่ม และคนหนุ่มจะนั่งสลึมสลือ แล้วกลายเป็นคนแก่ไปตามกัน อาเสี่ยยิ้มออกมาเพราะเสียงแตรวงที่บรรเลงเพลงสโลมาร์ชสงบเงียบลงแล้ว ถ้าเช่นนั้นคุณพาคุณสุนทราภรณ์ลงไปเตรียมตัวได้แล้วครับ คุณจะต้องควบคุมและจัดรายการแสดงบนเวทีให้เรียบร้อย อะไรที่มันบกพร่องเป็นเรื่องที่คุณจะต้องคิดแก้ไขเอง ส่วนเงินที่จะจ่ายให้นักดนตรีและศิลปินคุณไปเบิกจากนวลละออ ผมสั่งเขาเตรียมเงินสดไว้เรียบร้อยแล้ว จำรูนยิ้มให้สุภาพบุรุษลูกจีนเพื่อนเกลอของเขา ไปเว้ยสุน ความจริงชื่อของแกก็ช่วยทำรายได้หรือผลประโยชน์ให้แกดีเหมือนกัน เพราะมีคนเข้าใจผิดคิดว่าแกเป็นคุณเอื้อสุนทรสนานแล้วจ้างวงดนตรีของแกไปบรรเลงบ่อยๆ เมื่อผิดไปแล้วก็ต้องปล่อยให้เลยตามเลย สุนทราภรณ์ยกมือไหว้เสี่ยหงวนอย่างนอบน้อม สวัสดีครับเสี่ย อย่าเสียใจเลยครับที่อาเสี่ยตั้งใจจ้างวงดนตรีสุนทราภรณ์ของคุณเอื้อแต่กลายเป็นวงดนตรีของผมไป ผมขอรับรองว่า ดนตรีจีนของผมจะทำความพอใจให้แก่ผู้ดูอย่างมากที่สุด คืนนี้ผมจะสั่งให้นักร้องสาวๆของผมแก้ผ้าล่อนจ้อนออกมาร้องเพลง นายพลดิเรกหัวเราะกากและพูดเสริมขึ้นทันที <laughs> อย่าให้ถึงอย่างนั้นเลยคุณ ตำรวจเขาจะไม่ยอมให้ทำอย่างนั้น เอาแต่เพียงชุดบิกินี่คนดูก็วุ่นวายแล้ว สุนทราภรณ์ยิ้มเล็กน้อย ต่อจากนั้นจำรูนหนวดจิ๋มก็ได้พาเขาเดินออกไปจากห้องทำงานของคณะพรรคสี่สหาย พันเอกนิกรมองดูเสี่ยหงวนอย่างขบขัน เป็นยังไงในห้าง มันต้องมีเรื่องปวดกระบาลตลอดเวลาใช่ไหม อาเสี่ยพยักหน้ารับว่าเป็นจริง มันเหนื่อยจนบอกไม่ถูกเว้ยไอ้กร เหนื่อยกายน่ะไม่เท่าไหร่หรอกแต่เหนื่อยใจนี่สิร้ายเหลือเกิน อยากจะเลิกทำหนังก็เลิกไม่ได้ ขืนเลิกทำก็ต้องเดินเอาปี๊บคลุมหัวขายหน้าพวกนายทุนหนังทั้งหลาย ยังไงก็ต้องสร้างหนังเรื่องที่สองต่อไป พลพูดเสริมขึ้น กันนั้นยินดีสนับสนุนและร่วมมือกับแก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า หนังเรื่องที่สองของแกเป็นหนังแบบดิเรกรามาร้อยสี่สิบมิลนะเว้ย แกต้องทำหนังอย่างคนอื่นเขาทำกัน เจ้าคุณปัจจนึกเห็นพ้องด้วย ถูกแล้ว ต้องเป็นหนังสีขนาดสิบหกและเป็นหนังเงียบใช้คนพากย์ไม่ใช่หนังพูดซึ่งต้องลงทุนมากมายเช่นนี้ หนังไทยน่ะลงทุนเรื่องละสี่แสนบาทดีแล้ว แกอย่าเอาไปเทียบกับแหกค่ายมฤตยู เพราะนั่นมันมีหลายก๊อปปี้ส่งไปฉายได้ทั่วโลก หนังไทยสร้างขึ้นสำหรับคนไทยเท่านั้น อย่างดีก็ส่งไปฉายในเมืองลาวอีกประเทศหนึ่ง บางตาประตูห้องถูกผลักออกช้าๆ เจ้าแห้วเดินนำหน้าพาชายหนุ่มรูปหล่อซึ่งแต่งสากลชุดราตรีคนหนึ่งเดินเข้ามา เขาคือสุรพลโทนวนิก นักแต่งเพลง นักดนตรี และนักประพันธ์ชื่อก้องแห่งยุคนั่นเอง และขณะนี้เขากำลังฝึกขี่มอเตอร์ไซค์ไต่ถัง และได้หัดฝึกงูเห่าด้วยปี่รูปน้ำเต้า เพื่อที่จะแสดงหาชื่อเสียงต่อไป เพราะเขาได้ถือว่า เกิดมาทั้งทีก็ต้องมีชื่อเสียงหลายๆอย่าง สุรพลได้ยกมือไหว้คณะพักสี่สหาย และก็ไหว้ท่านเจ้าคุณปัจจนึกอย่างนอบน้อมตามนิสัยของเขา และเขาก็กล่าวทักผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องสามเสือเหี้ยม
สวัสดีกระหม่อม
เสี่ยงหวนแยกเขี้ยว พูดกับผมให้มันรู้เรื่อง ผมไม่ใช่เจ้า นั่งสิคุณ เจ้าแห้วเลี่ยงออกไปจากห้อง สุรพลทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้หน้าโต๊ะทำงานของกิมหงวน ล้วงกระเป๋าเสื้อสากล หยิบกระจกบานเล็กๆขึ้นมาส่องหน้า และยกมือขวาแตะผมทั้งสองข้างให้เรียบร้อย นิกรกล่าวถามขึ้นด้วยเสียงหัวเราะ <laughs> ดัดผมมาหรอครับคุณสุรพล นักดนตรีและนักแต่งเพลงรูปหล่อยิ้มอายๆ
<laughs> ผมเห็นว่าวันนี้ผมจะนำวงดนตรีของผมขึ้นแสดงแข่งขันกันบนเวที ผมก็เลยไปตัดผมและดัดผม ดัดและหน้าตาหล่อขึ้นครับ ผู้หญิงสาวๆเห็นผมเข้าทำตาหวานให้ผมทุกราย
เสียงหวนโบกมือขอให้สุรพลหยุดพูด เดี๋ยว ฟังผมก่อนคุณสุรพล แล้วนี่คุณไปเอาแตรวงที่ไหนมาบรรเลง สุรพลอมยิ้ม
พวกขี้ยาแถวบ้านผมครับ
นายพลดิเรกหัวเราะกากพูดเสริมขึ้นทันที
<laughs> นักแตรวงที่ดีๆไม่ใช่พวกขี้ยาหาไม่ได้หรือคุณ
ประพันธกรและนักแต่งเพลงชื่อดังหันไปทางนายแพทย์หนุ่ม
หาที่ไหนครับคุณหมอ ในแห้วไปหาผมเมื่อวานนี้เอง บอกผมว่าอาเสียสั่งให้เขาจ้างแตรวงวงหนึ่งมาบรรเลงที่หน้าโรงก่อนค่ำวันนี้ แต่เขาหาไม่ได้ เพราะพวกแตรวงสมัยนี้หายากเต็มทน นอกจากวงดุริยางค์ของกองทัพต่างๆซึ่งเขาก็มาเล่นให้ไม่ได้ ในแห้วอ้อนวอนผมให้ช่วยจัดแตรวงมาวงหนึ่ง ผมนั้นเห็นแก่อาเซียผมก็รวบรวมพวกขี้ยานักแตรวงรุ่นเก่าได้แปดคนแล้วพามาบรรเลง
พอพูดจบเขาก็หันมาทางกิมหงวน
เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับอาเซีย แต่หากว่าเป็นดนตรีสากลดนตรีไทยหรือปี่พาทย์ จะต้องการสักสี่ห้าวงผมก็พอจะหาให้ได้ เพราะผมหารับประทานทางนี้อยู่แล้ว
เสียงหวนเค้นหัวเราะ แล้วคุณร่วมบรรเลงกับพวกแตรวงด้วยหรือเปล่า สุรพลสั่นศีรษะ
เปล่าครับ ผมชำนาญแต่ดนตรีสากลเท่านั้น
อาเสี่ยถอนหายใจเฮือกใหญ่ แตรวงวงเนี้ยผมฟังแล้วผมอยากเป็นบ้าตาย
นั่นน่ะสิครับ ผมและใครๆก็รู้สึกอย่างนี้
สุรพลพูดหน้าตาเฉย
ผมจำใจหาเขามาก็เพราะไม่ทราบว่าจะไปหานักแตรวงที่ไหน เขาบรรเลงได้เพียงสองเพลงเท่านั้นแหละครับ เขาเล่นแบบจำเพลงไม่ได้ดูโน้ตเพราะเขาอ่านโน้ตไม่ออก เป่าเพลงตาตีตกต้นตาลได้เพลงหนึ่ง ดูเหมือนจะชื่อเพลงว่า Double Eagle หรือยังไงนั่นแหละครับผมลืมไปแล้ว อีกเพลงก็คือเพลง Slow March นักแตรวงพวกนี้เขาชำนาญแห่ศพมากครับเป่า Slow March ได้หยดย้อยดีเหมือนกัน
กิมหงวนทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ คุณลงไปบอกพวกแตรวงเถอะว่าลำบากนะก็ไม่ต้องบรรเลงอีก แล้วก็ให้ไปเบิกเงินที่เมียผม จ่ายให้เขาไปให้เรียบร้อย เพลงตาตีตกต้นตาลที่คุณว่าฟังดูก็แย่เต็มทนแล้วเหมือนกับเปิดกรุวัดเก่าๆที่เมืองสุโขทัย ยิ่งพอบรรเลงเพลงสโลมาร์ช ผมได้ยินเข้าก็อยากฆ่าตัวตายเหลือเกิน มันเรื่องอะไรกันนะมาซ้อมแห่ศพผมเหมือนกับแช่งให้ผมตาย เสียงบรรเลงแตรวงคณะขี้ยาได้ดังขึ้นอีกแล้ว คราวนี้โซโล่หรือเดี่ยวกลองอเมริกัน แต่แตรใหญ่ปากบานเหมือนกระโถนช่วยตอดบ้างนิดหน่อย นิกรแหกปากหัวเราะลั่นห้องและเขาก็พูดพลางหัวเราะพลางโอ้ยนี่มันเพลงจำบะสมัยในหลังเรืองนามนี่เว้ย <laughs> พวกเราเคยไปดูที่ตลาดบำเพ็ญบุญ ได้ยินแล้วทำให้นึกถึงความหลัง เสี่ยหงวนเอื้อมมือหยิบหลอดยาแอสไพรินในลิ้นชักโต๊ะทำงานขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เปิดจุกเทมาทั้งหลอดใส่ฝ่ามือแล้วยกขึ้นเคี้ยวกรวมกรวม คุณสุรพล เร็ว นึกว่าช่วยให้ผมได้มีชีวิตยืนยาวต่อไป คุณช่วยลงไปห้ามพวกแตรวงให้หยุดเป่าเพลงจำบาสักที ปุโธ่ ถ้าบรรเลงกันอย่างเงี้ยไม่ต้องจ้างให้เสียเงินหรอก ผมกับไอ้กรสองคนก็เล่นได้ ฟังคุณฟังดูสิ เสียงปุ๊บชึ่งปุ๊บชึ่งไม่เป็นสับปะรดเลย สุรพลลุกขึ้นยืนแล้วยิ้มให้เสียงวน
แต่ก่อนที่ผมจะจ่ายเงินให้เขา ผมจะให้เขาบรรเลงเพลงตาตีตกต้นตาลอีกสักจบนะครับ
ไม่ต้อง กิมหงวนตวาดแวด และเจ้าหนุ่มนักแต่งเพลงและนักประพันธ์ชื่อก้องก็เดินหัวเราะฮือๆออกไปจากห้องทำงานของคณะพักสี่สหาย ท่ามกลางเสียงหัวเราะกันอย่างครื้นเครงของพลนิกร ดรดิเรกและเจ้าคุณปัจจนึก เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ